Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ อยู่กับผมเด็กธนาดลอยู่เช่นเคยนะครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับ อ่าในวันนี้ก็จะมาทำคลิปแจกรถอ่าฉลองผู้ติดตามครบ เก้าพัน คนนะครับนะ อ่าตอนนี้ก็ช่องเด็กธนาดลก็มีผู้ติดตามถึงอ่า เก้าพัน คนแล้วนะครับนะ ก็เหลืออีกแค่ หนึ่งพัน ก็จะครบ หนึ่งหมื่น แล้วนะอ่า ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะมาทำคลิปฉลองสักหน่อยนะครับนะอ่าก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆง่ายๆนะ อ่าแล้วก็รถที่จะแจกในวันนี้ก็จะมีสองคันครับนะ ก็จะมีเจ้าอ่า GMC M สามสิบห้า แต่งกับเจ้าอ่า ISUZU TX 55 นะอ่าเวอร์ชันดับนะ อ่าซึ่งก็จะแจกแล้วก็รีวิวเหมือนเดิมนะอ่าแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะ ก็ต้องอย่าลืมอ่ากดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรถคันนี้ก่อนเลยนะครับนะ รถคันนี้ก็เป็นเจ้าอ่า GMC M สามสิบห้า แต่งนะอ่าเป็นเวอร์ชั่นแต่งนะ ไอ้รถคันเนี้ยจะเป็นรถทหารนะอ่าเป็นรถทหารที่อ่ากองทัพสหรัฐเขาใช้กัน รุ่นนี้ก็อยู่ไทยก็มีนะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนิยมแต่งกันมากนะไอ้รถคันเนี้ย เออก็จะมีน้อยมากไอ้รถคันเนี้ย ส่วนรถรุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่จะเห็น ถ้าจะไม่ผิดนะไอ้รุ่นเนี่ยจะเห็นอยู่ใต้มากสุดเลย เพราะมันเป็นระบบ ขับอ่า เขาเรียกว่านะสามเพลานะอ่าถ้าจำไม่ผิดนะมันจะขับได้ทั้งหกล้อเลยอ่าทั้งหมดเลย อ่าแบบไม่ใช่ดิ สิบล้อเนี่ยเออ เออนะใช่ใช่สิบล้อเออพอไป อ่าไม่แน่ใจนะ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถในกองทัพนะอ่า แต่ว่ามันก็ตามที่บอกไปนะคือเขาจะไม่ค่อยนิยมแต่งกันนะ อ่าซึ่งรถคันนี้ก็ไปหาโหลดโมเดลจาก สแนปแฟบ นะอ่าเป็นรถคันเดียวที่ทุกคนที่อ่าเล่น TikTok หรือดู YouTube Short ก็จะเห็นนะไอ้รถคันเนี้ย อ่าซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะรวมถึงท่อด้วย ซึ่งท่อเนี่ยท่อเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ นี่มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันติดกระจกนะก็เลยต้องทำการย้ายมาไว้ตรงนี้นะอ่า อ่าแล้วก็รถคันเนี้ยความจริงอ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดนะไอ้รถคันเนี้ยมันยังไม่ได้ใส่โค้ด อ่าก็เลย ยังเขาเรียกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะอ่า รวมถึงกระบะท้ายด้วยนะนี่มันยังไม่มีฝาท้ายเลยนะ นี่มันยังไม่มีฝาท้ายเลยเลยนะ อ่าซึ่งก่อนเนี่ยหลังจบคลิปนี้ก็จะไปทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะอ่าก่อนที่จะ แจกให้ทุกคนนะอ่า แล้วก็คันนี้ก็มีช่วงล่างอะไรของมันด้วยนะนี่ แต่ว่าก็ยังเห็นบล็อกเห็นอะไรอยู่ นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จจริงๆนะเนี่ยยังเห็นวงเห็นบล็อกเลยนะเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี อ่า โอเค อ่ะแล้วก็ลืมบอกไปนะรถคันนี้มันเปลี่ยนสีได้สีสีนะอ่ามันจะเปลี่ยนน้อยหน่อยสำหรับรถคันนี้ อ่า ก็ส่วนของแต่งก็จะมีหลายอย่างเลยนะสำหรับรถคันนี้ ก็จะออกไปทางแนวอ่าโครเมียมซะมากกว่านะอ่าแล้วก็มีบางโคลน เขาเรียกไม่ใช่เดี๋ยวบางฝุ่นนะเออรู้ บางโคลนแล้วเออเรียกบางโคลนแล้วง่ายดีเออ ซึ่งบางโคลนก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะ อ่าซึ่งก็คุณก็สามารถไปแก้ไขหรือจะลบออกก็ได้นะแล้วก็ไปใส่ของม็อดคนอื่นก็ได้นะเออ ถ้าเกิดทุกคนไม่ไม่ ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยชอบก็ถอดออกได้นะไม่ได้ยากแต่ว่ามัน รวมกันหมดเลยนะยกเว้นกระบะดำนะที่มันไม่ได้รวมกัน ก็คืออ่ะ ลืมบอกไปนะที่ลืมบอกก็คือ มีของอยู่สองอย่างนะที่แยกกันก็คือ กระบะท้ายกับไฟนะไอเนี่ยอันนี้คือแยกออกนะ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันเลยคือยังไม่ได้เสร็จนะยังทำไม่เสร็จดี ซึ่งก็เดี๋ยวจะ ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยเออจะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะ เออของแต่งก็นี่รวมๆก็ประมาณนี้ กันชนหน้าก็ไปหาของคนอื่นมาใส่แทน นะอ่า นี่ นี่จอทางโครเมียมซะมากกว่า ส่วนภายในรถก็ไม่มีอะไรมาก จะโล่งๆซะมากกว่านี่ ประมาณนี้ อ่า อ่ะก็มีประมาณนี้นะสำหรับเจ้ารถคันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้ารถ ISUZU TX กันเลยนะอ่ารถคันสุดท้ายของคลิปนี้ อ่าแล้วก็คันสุดท้ายของเราครับนะก็เป็นเจ้าอ่า ISUZU TX ห้าห้า นะ อ่าเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่านะ เป็นรุ่นอ่าแปลงหน้านะเออเรียกว่าแปลงหน้าถูกป่ะเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นหน้าแบบอ่าคลาสสิกเลยนะ อ่าแต่ว่าไม่มั่นใจว่าใช่รุ่นห้าห้าป่ะนะเออถ้าใครพอมีความรู้ก็สามารถมาเป็นบอกได้นะ อ่านี่ก็ไปหาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะ ซึ่งก็พิมพ์ชื่อห้าก็เจอหน้าอย่างนี้เลยนะเออ ซึ่งก็ไม่ชัวร์ว่ามัน ใช่หรือเปล่านะใช่ชื่อรุ่นจริงหรือเปล่านะเออ แต่ว่าคันนี้ก็แค่แปลงหน้าเฉยนะอ่า จากตอนแรกหน้ามันก็จะออกแบบคลาสสิกเลยนะเออก็เปลี่ยนให้มัน เป็นหน้าแบบนี้นะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเออจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็คันนี้ก็เคยแจกไปแล้วนะแต่เป็นหน้าแบบตามที่บอกไปนะเออ แต่คันนี้ก็ทำการแปลงหน้าคือแปลงหน้าอย่างเดียวนะไม่ได้ทำอะไรมากแค่แปลงหน้าเฉยๆ อ่า กันชนก็เหมือนเดิมทุกอย่างแค่แปลงหน้าเฉย อ่าแล้วก็เพิ่มมากระบะดำด้วยนี่เป็นกระบะดำหกล้อนะ นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้ อ่าแล้วก็เปลี่ยนสีได้ทุกชิ้นเลยนะตั้งแต่ หัวกระบะแล้วก็ฝาท้ายนะเปลี่ยนได้หมด ส่วนการเปลี่ยนสีนั้นก็เปลี่ยนสีได้สูงสุดหกสีนะอ่าส่วนระบบเปลี่ยนสีก็เป็นระบบธรรมดานะ นี่ นี่เปลี่ยนสีได้ประมาณนี้ อ่าโอเคขอเป็นสีเดิมดีกว่าสวยดีเดี๋ยวนะตะลึง อ่านี่จะเป็นสีน้ำเงินดีกว่าสวยดี อ่าแล้วก็ดำได้ด้วยนะ นี่ อ่าแล้วก็ทุกคนต้องไปลง mod ตัวนี้ด้วยนะครับนะเป็น mod ไฮดรอลิกนะซึ่งก็เคยทำคลิปแจกไปแล้วนะครับนะเมื่อมาจากสองปีที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นลิงก์คลิปเคยที่แจกไอ้ mod กระบอกไฮดรอลิกนะ หรือว่าจะไปใส่ของคนอื่นก็ได้นะอ่าแล้วแต่ที่สะดวกนะเอาที่สะดวกไม่ได้ว่าอะไร อ่า นี่ ส่วนภายในรถก็เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ เหมือนเดิมทุกอย่างนะอ่าเพิ่มเติมก็คือพื้นนี่เฉยนะแก้พื้นใหม่ อ่าไม่ได้มีอะไรมากคือแก้แค่พื้นนี่เฉยพื้นมันมันเป็นหลุมนะมันมันลึกเกินก็เลยต้องทำมันสูงๆกว่านี้ นี่ นี่ก็สวิตช์ยกดำ นี่ โดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะเนี่ยเข้ากับ หน้าอย่างดีเลยเนี่ย อ่าซึ่งคันนี้ก็ อ่าเป็นรถออกออกเดิมๆซะมากกว่าคันนี้จะออกเดิมๆมากกว่านะ อ่า นี่ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะ นี่ ส่วนการแปลงหน้าก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะมากนะ ส่วนใหญ่มันจะหมดเวลาการที่จะต้องมาทำกระจังหน้าซะมากกว่านะ ซึ่งกระจังหน้าก็มันไม่ได้ออก ทำยากอะไรขนาดนั้นนะก็สามารถพอทำได้นะทำง่ายๆอยู่ อ่า อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปอ่าก็เรียกว่านะ คลิปอ่าคลิป short นะที่เคยลงไปนะก็ประมาณนั้นแหละนะวิธีการทำแต่ว่ามัน จะเรียกวิธีการทำให้ก็เออ มันใช้แบบมีมนะผสมมีม เออ ซึ่งเดี๋ยวว่างๆก็จะมาทำคลิปสอนทำโมเดลด้วยแล้วก็จะทำคลิปสอนนะทำ mod ด้วยนะเออเพราะว่ามีหลายคนก็ขอกันมาเยอะเหมือนกันนะอ่าก็มีเพียงประมาณนี้นะสำหรับเจ้ารถ ISUZU TX นะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะอ่า ก็มันมีแค่ประมาณนี้จริงๆนะเออ อ่าก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วครับนะก็ขอจบคลิปกันเลยแล้วกันนะ อ่ะก็มีเพียงประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับนะ อ่าก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะที่อ่าสนับสนุนช่องเด็กธนาดลนะครับนะอ่าตั้งแต่ช่องหลักศูนย์นะตั้งแต่ช่องยัง ผู้ติดตามไม่ถึงหลัก หลักร้อยนะครับนะจนตอนนี้จะถึง ใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น subscribe แล้วครับนะอ่าซึ่งก็เหลือแค่อีกพันเดียวนะ อ่า ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่อ่าติดตามผลงานของเด็กธนาดลนะเออ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็ไม่มีเด็กธนาดลนะครับนะ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมมากดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่าถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ สามารถมาเม้นบอกได้ อ่าส่วน ม็อดกับ blueprint ก็ได้ทำไฟล์รวมกันไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับนะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ ส่วนวิธีการอ่าลงครับนะก็ทำคลิปสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะอ่าก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับนะที่อ่าสนับสนุนช่องเด็กธนาดลนะครับนะอ่า ก็ขอบคุณมากๆนะที่ช่วยกันติดตามจนถึง เก้าพัน ซับ อ่าตอนนี้ก็เหลืออีก หนึ่งพัน นะก็ช่วยอีกสัก หนึ่งพัน นะ ก็ใกล้ถึง หนึ่งหมื่น แล้วครับนะอ่าก็ สู้ๆนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ